ที่เดิม
เจ๊ เออ
ปาด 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 มาติมา มานี่ มาใครติโทรศัพท์ยายเมื่อกี้มา มาเดี๋ยวนี้
พี่ยังไม่แต่งหน้าเลยตอนนี้
มาเดี๋ยวนี้
อุ้ยพี่มัน
ใครเตะเมื่อกี้นี่ใครเตะ คนนี้เหรอ
เพราะว่ามัน
ทำโทษก่อน
กว่าเวลามันจะเตรียมตัว
เอาคนนี้ก็จะเตะเหรอไม่เอาเนาะ
มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันอะไรเงี้ย
ทำโทษก่อน
ใช่ ก็ต้องใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ
ขอโทษ ขอโทษคุณยายก่อนขอโทษก่อน ขอโทษ ขอโทษ โอ้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้มาขอโทษนะ
สักประมาณสัก10 นาทีค่อยโทรเร่งไปไหม
จ้า อะไรนะลูก เอามาแมนหยุด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เต้นดูใหม่ เอาไหนโอ้โห โห
พลอยไปผลักน้องทำไมอ่ะ
กลับไปถามดูสิมาได้ยายจะถามพี่พลอยให้พี่พลอยจ๋า จ๋าอยู่ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะมาเร็ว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 อย่าไปทำอะไรลูกลูกอะไรน่ะลูกดำๆมาลูก จ๋า อะไรนะ แอปเปิ้ลเหรอลูก เอาทำอย่างนั้นปัก อะไรเอาทำด้วยกันเอาปักปักปึ่งปึ้งปักปึ่งปัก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 เอาฝั่งนี้ปิ้นปิ้นปิ้นทางโอ โอมเคเอาทำด้วยกันคนละแถวปักปึ่งปึ้งปักปึ่งปึ้งปักปึ่งปึ้งมารึงปึ่งปึ่งปึ่งปึ้งปักปึ่งโอ้ น่าชนกัน โอ้พี่พลอยของเพชรจ๋าเพชรของเพชรมาเล่นนั่งเล่นกันลูก นี่ แม่แม่ แม่เออ
เป็นไง
เพชร เพชรแย่งนี่ไงมานะ
เพชรแย่ง
เออกดตรงนี้ กดตรงนี้กดตรงนี้
เล่นด้วยกันนะแบ่งกันนะถ้าไม่แบ่งแม่จะเอาไปทิ้งเลยอันเนี้ย
ดูไหม แม่สอนแม่สอนนั่งด้วยกันลูก
แม่ทิ้งเลยเหรอ
เอาไม่ นั่งด้วยกันแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มด้วยกันเนอะยายจะ
จิ้มด้วยกันจิ้มด้วยกันได้มีอันเดียวก็จิ้มด้วยกันได้เนี่ยเขาก็ไม่ยก
ยาย ไหม ถ้าใครไม่ให้กันเล่นนะ
โอเค
ห้ามแย่งกันนะ
ค่ะนี่พอจิ้มเสร็จแล้วก็เปลี่ยนทาง
ยายบอกว่าปิ้นน่ะ
ค่ะ ถ้าใครไม่ให้ ไม่แบ่งกันเนี่ย
มันดูดิมันดูดิ
เพชรพลอยไม่แบ่งกันเล่นเนี่ยแม่เราไปทิ้งเลยนะ
มันดูดิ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 
ตุ๊กแก ตุ๊กแกจะมากัด
มันดูดิมันดูดิ
one two three four five
แต่ไม่ฟังก็แบบแบบกูก็แบบแบบใจจับดูดู
อ๋อกัดแกะยังตัดเลยเห็นไหม
กินกันนะ
อ๋อเล่นด้วยกันนะ
ทิ้งก่อนเลยนะไม่
ดู ฮึบ ฮึบฮึบ
มันยิงก่อนนะมันยิงนะก่อนนะ
อย่าแย่งกันนะเดี๋ยวยายขอให้เดี๋ยวยายขอให้แป๊บหนึ่งดูนะดูยายจะขอนะดูดู
ไม่
ดูดูนั่นไงมาแล้ว ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนลูกเอาขอบคุณค่าทำยังไง
ขอบคุณค่าน้องก่อน
คุณค่ะ
นั่นแหละ น้องก็จอมยุทธ
แม่บอกอีกไหมแม่บอกอีกไหม
พี่ก็เจ้าน้ำตา
อยากบอก เนี่ย สวยจังดูนี่ดูก่อนนะ
ดูก่อนนะดูก่อนนะ หาบางทีหาแนวมาแลกกันดิอ่ะให้เดี๋ยวดิมันแลกกัน อ่ะให้ มันจะมีหนูเห็นหนูเคยเห็นกับแก้ไหม กับแก้ตัวใหญ่เลย
ตุ๊กแก
กับแก
โอ้
ตุ๊กแก ยายกับแก่อยู่ ตุ๊กแกตุ๊กแกตัวใหญ่ๆมันจะมา
กับแก้บ้านข่อยเว้ย
กัดเลยนี่ถ้าใครไม่แบ่ง
ภาษาไทยเอินตุ๊กแกเด้อแต่ว่าบ้านข่อยเอินกับแก้
ถ้าใครไม่แบ่งของอ่ะ ถ้าใครไม่แบ่งถ้าใครเล่นคนเดียวเนี่ยตุ๊กแกมันจะมากัดเลย กัดเลยกลัวไหม ตุ๊กแกกัดเลยกลัวไหม
กูแกะขัด
กัดเลยนี่
กู แกะขัด
กัดตรงไหนอะลูกกัดตรงไหน
ไม่ตู้แกะ
กัดตรงนี้เลย
ไหนคอไหนคอแม่อยู่ไหนไหนรู้ไหนคอไหนตาแม่อยู่ไหน จมูก จมูกปาก คิ้วเบาๆเบาๆอย่าจิ้มแรง
อ๋อ
จิ้มเบาๆลูกจิ้มเบาๆแม่เจ็บนะ ไหมแม่อ้าปากดูสิ แล้วคุณหมอให้แปรงฟันไหม
เจ๊แผนแม่
ฮะ ซอมบี้มาได้ไงเนี่ย ซอมบี้มาแล้ว